สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Boo Quincy ของแท้ต้องกินกาแฟก่อนเริ่มคลิปนะครับ วิดีโอนี้ก็จะแปลกใหม่นิดนึงนะครับก็จะเป็นวิดีโอนั่งพูดแบบนี้เนาะแล้วก็ผมอยากจะมาพูดกับทุกคนเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์มันมีเหตุผลอะไรที่ผมเปลี่ยนจากตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือ MacBook Pro 16 นิ้วนะตัว i9 นะครับก็คือตัวก่อนที่จะเป็นตัว M1 นั่นเองที่ผมมีไว้จดสคริปต์ <laughs> ของวันนี้นะฮะ เปลี่ยนเป็น Mac Mini M2 ตัวนี้นี่วิดีโอนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังจะเปลี่ยนคอมนะครับหรือว่ามีความคิดจะเปลี่ยนคอมสาเหตุอะไรที่คุณต้องเปลี่ยนแล้วก็มีอะไรที่คุณต้องดูไว้ในการที่คุณจะอัปเกรดระบบปฏิบัติการของคุณนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพวกนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมขอดูสคริปต์ก่อน <laughs> เป็นพิธีกรฝึกหัดนะฮะ วิดีโอนี้อันนี้พูดไปแล้ว โอเคตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสเปคให้เนาะผมไม่อยากมาแบบพูดทีละอันนะผมว่ามันเสียเวลานิดนึงนะ สาเหตุที่เปลี่ยนดีกว่าสาเหตุแรกที่เปลี่ยนจากตัวนี้นะครับมาเป็นตัว Mac Mini ก็คืองานวิดีโอครับผมฟังไม่ผิดครับผมเปลี่ยนเพราะงานวิดีโอจริงๆมันมีช่วงหนึ่งที่ผมเข้าไปใน Discord แล้วก็พูดคุยกับ Subscriber ช่องเรากับช่องพี่ตอง Apollo เนี่ยนะ คนล้อผมว่าเอ้ยพี่บูคอนเทนต์พี่ต้อง 4K แล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยเปลี่ยนคอนเทนต์ของผมจากปกตินะครับกลายเป็นกล้อง 4K ตอนนี้ผมก็เริ่มแบบเล่นกล้องแล้วไง คราวนี้ กล้องเนี่ยมันจะมี8บิตกับ10บิต ถูกไหม มันเป็นค่าของสีอะไรพวกนี้นะครับซึ่งผมเพิ่งเริ่มเล่นผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่ว่าปัญหาคือว่า10บิตเนี่ยผมเอาไฟล์มันเข้าตัวนี้ แล้วมันไม่อ่านเลยครับคือมันแบบมัน playback แล้วมันติดขัดมากๆอ่ะมันคอมมันช้านะครับผมคอมมันช้าเกินไปที่จะอ่าน10บิต ผมก็เลยคันไม้คันมือ <laughs> อยากแบบ ผมอยากได้คอมที่มันเร็วกว่านี้จังเลยไม่ใช่ด้วยการทำเพลงหรืออะไรเลยนะ ผมก็เลยมาดูสเปคของตัวนี้ ซึ่งสเปคของตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นสเปคให้ดูนะครับอันนี้เป็นสเปคของตัว Mac Mini M2 Pro ของผมที่สั่งไปนะแล้วก็ราคาเท่านี้ นะครับ ก็พอหลังจากที่เปลี่ยนจากตัวนี้เป็นตัวนี้นะครับ ตัดต่องานวิดีโอลื่นมากโดยเฉพาะงาน 4K รู้สึกว่าผมเซฟเวลาชีวิตได้ประมาณ 30% นะเวลาเราทำวิดีโอ 4K เนี่ยมันจะเสียเวลาตอนการ render นะครับรู้สึกว่ามันช้ามากๆแทนที่เราจะได้เอาเวลาไปลงกับงานครีเอทีฟอะการคิดนะครับการคิดครีเอทีฟเราต้องเอามาแบบว่า มาเสียเวลากับการที่เรา render นะครับแล้วก็ Creative Idea ในหัวมันก็จะหายไปอะไรประมาณนี้หลังๆผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะ อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณอยากเปลี่ยนคอมให้มันเร็วขึ้นนะคุณจะได้มีเวลาไปคิดงานอย่างอื่นมากขึ้นมากกว่ามาทะเลาะกับเทคโนโลยี ก็นั่นแหละครับ หลังๆก็เลยจะเห็นคอนเทนต์ผมเป็น 4K ซะเยอะ ก็คือใช้ตัวนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ชอบมากๆ ผมก็เลยลองเอา Mac mini มาลองใช้ใน Music Production ดูครับ ตอนแรกผมอาจจะกลัวๆหน่อยนะ เพราะว่าตอนที่ M1 ออกใหม่ๆอ่ะ มันจะมีซอฟต์แวร์หลายๆอย่าง มีปลั๊กอินหลายๆอย่างที่ไม่รองรับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ลองเอามาใช้ดู ก็ปรากฏว่าสิ่งที่ผมใช้ทุกวันนี้มันรองรับหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นแล้ว ผมก็เลยลองเอา Mac mini นะครับ มาลองใช้ในงาน Music Production ดู ปรากฏว่าชอบมากๆ ชอบมากๆ สิ่งที่ชอบเลยก็คือดูสคริปต์แป๊บ เรื่องพัดลมนะ ตัวนี้เนี่ย คือมันเร็วในระดับหนึ่งนะครับผม แต่ว่าปัญหาคือพัดลมแรงมาก แรงแบบโอ้โห แล้วคือผมทำวิดีโอแบบนี้ถูกปะเวลาที่พัดลมแรงอ่ะ มันจะเข้าไมค์นะครับ แม้ว่าไมค์ผมจะเป็นไมค์ dynamic ก็ตาม ผมเคยมีช่วงหนึ่งอ่ะ ผมเอาแล็ปท็อปมาไว้มุมห้องอีกห้องหนึ่งนะ แล้วผมก็ต่อสาย HDMI มา เข้านี่ใช่ป่ะ แล้วก็เมาส์กับไอ้นี่ผมเป็นบลูทูธอยู่แล้วใช่ป่ะ ก็ทำอย่างนั้นอ่ะ มันก็ยังได้ยินเสียงพัดลมอยู่นะ คือผมต้องเอาแล็ปท็อปไปซ่อนที่ไหนที่หนึ่งอ่ะ ให้มันไม่มีเสียงพัดลมอ่ะ <laughs> รู้สึกว่าชีวิตค่อนข้างลำบากอยู่ตอนนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็คอมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เฮ้ย จะบอกว่าชีวิตดีขึ้นมากตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เนี่ย อย่างที่บอกเลยมันมีเรื่องของการที่เรารออ่ะ การที่เรารอ render อะไรพวกนี้ แล้วมันทำให้ความคิดในหัวเราหายไปนะครับ สังเกตว่าเสียงพัดลมหายไปแล้วนะครับ เสียงพัดลมผมไม่มี คือพัดลมตัวนี้เนี่ยมันจะทำงานจริงๆก็ตอนที่ผม render วิดีโอ 4K เท่านั้นเลยนะ แล้วมันเป็นพัดลมที่แบบเบาแบบ มันไม่ต้องทำงานก็ได้อะคือมันเบาแล้วมันกลายเป็นลมเย็นว่ะแทนที่เป็นลมร้อนเหมือนเครื่องนี้นะ มันทำให้ผม enjoy กับการซ้อมดนตรีมากขึ้นครับ เวลาที่ผมเล่นเปียโนอะไรอย่างเงี้ยนะ ซ้อมเปียโนหรือซ้อมกีตาร์ก็ตามนะ ผมจะ enjoy กับมันมากขึ้น เพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงพัดลมแล้วอ่ะปกติมันจะมีเสียงพัดลมแล้วแบบกวนใจอยู่ตลอดนะ แล้วมันดังด้วย อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมเปลี่ยน อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้ผม mix เพลงดีขึ้น อันนี้ believe it or not เชื่อหรือไม่ ผม mix เพลงดีขึ้น รู้สึกเลยว่า mix ดีขึ้น เพราะว่าปกติพัดลมมันจะอยู่แบบแถวๆเนี้ยแล้วมันก็จะก่อหูผมอยู่ถูกปะแล้วก็จะมีลำโพง ถึงลำโพงจะเปิดดังแค่ไหนก็ตาม มันก็จะแพ้เสียงพัดลมนะครับ ผมรู้สึกว่าผม mix เพลงดีขึ้นนะ อันดับที่ 2 ครับ latency ไม่มีแล้ว latency ก็คือเวลาที่ผมเล่นอะไรเข้าไปก็ตาม หรือว่าจะเป็นกีตาร์ก็ตามนะ ผมได้ยินเสียงนั้นเลย ดีมากๆสำหรับคนที่จะซ้อมดนตรีนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบ อันดับที่ 3 ครับ ไม่ต้อง freeze track แล้ว อันนี้ดีมากๆ อย่างที่ผมบอกเลย การที่เราจะทำงานพวก creative อะไรพวกนี้ ถ้าเกิดเราแบ่งเบาภาระในเรื่องของการ render ให้มันน้อยที่สุด แล้วเราเอาเวลามาอยู่กับงาน creative เนี่ย มันจะดีมาก อันนี้เนี่ย คือปกติเวลาที่ผมทำ plugin หลาย ๆ ตัวเนี่ย คอมมันจะเริ่มอืดนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องทำการ render ไฟล์ MIDI ให้เป็น audio นะ แล้วปัญหาคือไอ้ขั้นตอนการทำพวกนี้มันนานนะครับ แล้วก็เราไม่สามารถจะเปลี่ยนไฟล์ audio ให้เป็น MIDI กลับได้ คือมันเปลี่ยนได้แหละ แต่มันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะยุ่งยากหน่อย คือถ้าเกิดผมลดขั้นตอนตัวนี้ไปได้เนี่ย มันดีมากๆ อันนี้ผมสามารถทำได้แล้วกับตัวนี้นะฮะ ข้อดีข้อต่อไปนะครับ พอร์ตเพียงพอ พอร์ตข้างหลังอ่ะ มันเพียงพอมากๆ มันมี USB นะครับ มันมี USB-C มันมีตัว Ethernet มันมี โอ้ มันเพียงพอนะครับสำหรับการที่เราทำ Music Production นะ อย่างมากก็คือคุณไปซื้อตัว dock มา ตัวเล็กๆอ่ะ ไม่ได้อะไรมากนะ แต่ว่ามันมีพอร์ตมากกว่าตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีแค่ USB-C นะฮะ ใช่ แล้วผมก็ต้องไปซื้อ dock มาต่างหากแยกเนาะ พูดถึงข้อดีมาสักพักหนึ่งแล้ว มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่า ข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะครับผม สูญเสียความเป็น portable สูญเสียความพกพาไป คือคุณไม่สามารถเอาตัวนี้เข้าร้านกาแฟแล้วไปทำงานได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำอย่างนั้นนะ คุณก็ต้องเอาจอนี่ไปด้วยนะครับ มีเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งมันจะ <laughs> ยกเว้นคุณจะเป็นเจ้าของร้านกาแฟนะครับ ผมว่าอย่างนั้นทำได้ ไม่งั้นคุณจะแบบต้องแบกเป้ไปเลยนะสำหรับผมก็คือเวลาที่เข้าร้านกาแฟก็เอาตัวนี้ไป แต่ว่านานๆเข้าทีนะ เพราะผมซื้อมากินบ้านนะ ข้อนี้บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของคนเนี่ยนะ ว่าคุณไปร้านกาแฟบ่อยแค่ไหน บางคนอ่ะเขาจะมีไอเดียเกิดขึ้นตอนอยู่ที่ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย แบบเวลาไปเจอคนเยอะๆแต่บางคนชอบอยู่กับบ้านนิ่งๆ mix เพลงอะไรเงี้ย ไม่มีเสียงรบกวนรอบข้าง อันนี้ก็เป็นอีก factor หนึ่งอีกข้อหนึ่งที่คุณน่าจะต้องเอาไปคิดเวลาที่คุณจะซื้อเป็นแล็ปท็อปหรือว่าจะเป็นคอมตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคนเลย ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับ มีปัญหากับพอร์ต Thunderbolt อันนี้ผมตอนแรกเนี่ยมีปัญหาเยอะมากนะ ก็คือ Thunderbolt มันจะมีประมาณ 4 ถึง 6 พอร์ต ผมจำไม่ได้ละ แล้วถ้าเกิดผมเสียบเต็มอะเสียบเต็มทั้งหมดนะ ปรากฏคือ Wi-Fi ใช้ไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร ผมลองไปหาใน Reddit มีคนบอกเหมือนกันว่ามันมีปัญหานี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้ว แต่ตอนแรกๆอะมี ตอนแรกๆมันจะมีแบบ พอเสียบไปสักช่องหนึ่งอะแล้วมันจะใช้ Wi-Fi ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่า แต่ว่าใน Reddit ก็มีเหมือนกันนะฮะ นอกนั้นก็ไม่มีข้อเสียอะไรละครับ <laughs> ชอบชอบชอบตัวนี้ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่ตามหากันนะ แล้วก็อย่าลืมว่าเครื่องนี้เนี่ยผมเพิ่งได้มานะครับ เพราะฉะนั้นอะไรมันจะสวยหรูไปทุกอย่างเลยตามความคิดผมนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกรอบหนึ่งเมื่อใช้ไปสักระยะหนึ่งแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วผม Boo Quincy สวัสดีครับ